ชัชชาติตอบกลับทันทีหลังเทพโพงามฟาดไม่ยั้งไม่ทำงานเอาแต่วิ่งไลฟ์อยู่นั่นแหละวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอบปมนายสุเทพโพงามหรือป่าเทพโพงามอดีตตลกชื่อดังวิจารณ์การทำงานของผู้ว่าว่าไม่เป็นไรแล้วแต่คนมองเพราะไม่ได้วิ่งโดยเบียดบังเวลาราชการอยู่แล้วโดยนายชัชชาติเผยว่าสไตล์การทำงานของตนก็เป็นแบบนี้แล้วแต่คนมองไม่มีอะไรเลยเพียงแค่มาออกกำลังกายวิ่งไปเรื่อยแล้วแต่คนชอบไม่ชอบเราไม่ได้ไปเบียดบังเวลาราชการเราเอาเวลานอกมาออกกำลังกายกันอยู่แล้วทั้งนี้เทพโพงามได้วิจารณ์การทำงานของผู้ว่าชัชชาติที่เอาแต่วิ่งเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ